สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานเอ็นที่บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยค่ะมาค่ะสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภหรือคนที่เกิดพฤษภนั่นเองนะคะช่วงเวลานี้เดือนมิถุนายนจะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่เกิด ลัคนาราศีพฤษภหรือราศีพฤษภคะถ้าคุณนี่คือตัวแทน The Emperor นะคะเป็นสัญลักษณ์ของควายนั่นเองนะคะ The Emperor นะคะควายในที่นี้คือราชาควายนั่นเองนะคะทุกคนค่ะนะคะความสุขครั้งใหม่นะคะค่าใช้จ่ายให้ระมัดระวังธุรกิจการค้าระหว่างประเทศนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะพักผ่อนให้เยอะๆนะคะที่สำคัญนะคะถ้าเจอปัญหาอะไรให้ทำบุญลงศพแล้วก็อุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีเมษถ้าเจออุปสรรคและช่วงนี้อย่าไปลงทุนกับเพื่อนนะคะเดี๋ยวจะเกิดปัญหากันนั่นเองมาค่ะนับจากนี้เมื่อคุณรู้แล้วว่าจะต้องทำบุญอะไรเสริมดวงยังไงนับจากนี้ชีวิตของคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภจะเกิดอะไรขึ้นค่ะมาค่ะนะคะช่วงเวลา16วันนี้คนลัคนาราศีพฤษภจะเกิดอะไรขึ้นคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเตรียมตัวรับความสุขครั้งใหม่ได้เลยค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภหรือราศีพฤษภความสุขครั้งใหม่ความรักครั้งใหม่และการเงินของคุณเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะคุณจะมีแต่เงินเข้ามาคิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค้าขายอะไรก็ได้กำไรสวยงามนะคะไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรก็ตามแต่แล้วที่สำคัญลูกของคุณก็เป็นลูกที่น่ารักสามีของคุณก็เป็นสามีที่น่ารักแต่ถ้าคุณเป็นคนโสดคุณก็โสดแบบสวยๆคุณก็โสดแบบรวยๆแต่จะมีคนเข้ามาขอให้คุณมารักนั่นเองนะคะต่อค่ะ ความลังเลความไม่มั่นใจนะคะการไม่มั่นใจในตัวเองจงเชื่อว่าคุณสามารถชนะสุนัขจิ้งจอกสุนัขจิ้งจอกอยู่ข้างหลังคุณจะทำยังไงไม่ให้สุนัขจิ้งจอกมาทำร้ายคุณเพราะฉะนั้นคุณเป็นคนเฉลียวฉลาดพอทำให้สุนัขจิ้งจอกกลัวนี่แหละค่ะตัวตนของคุณอย่ากลัวแม้กระทั่งว่านะคะสุนัขจิ้งจอกอยู่ข้างหลังก็เห็นสุนัขจิ้งจอกเป็นแค่แมวก็พอนั่นเองนะคะนี่แหละค่ะตัวตนของคุณสำหรับคนที่เกิด ราศีพฤษภเพราะว่าคุณได้ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอุปสรรคต่างๆหมดแล้วนั่นเองต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คือราชาถือถ้วยนะคะถ้าใครมีคู่แล้วสามีภรรยานะคะสามีคุณจะเป็นคนใจเย็นมากแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะคุณเป็นคนที่โอ้โหใจดีนะคะมองรอบด้านเป็นคนที่คิดก่อนทำแล้วก็เป็นคนที่มองรอบด้านมีประสบการณ์เยอะนะคะกว่าจะเป็นราชาถือถ้วยเนี่ยเป็นคนใจดีทุกคนก่อนจะเป็นคนใจดีเสมอก็ต้องผ่านเรื่องร้ายๆมาก่อนเพราะว่าราชาถือถ้วยเป็นราชาที่มีอายุมากสุดสำหรับ3ราชาดาบ ไม้นะคะแล้วก็เหรียญเนี่ยราชาถือถ้วยเป็นผู้ที่มี ประสบการณ์นะคะทุกสิ่งทุกอย่างมากกว่านะคะราชาคนอื่นนั่นเองเพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนที่วางเกมได้เก่งกว่าคนอื่นนั่นเองนะคะถ้าเป็นการวางเกมก็โอ้โหโจโฉกับขนเบ้งผสมกันแล้วก็รวมสุมาอี้ด้วยนั่นเองสำหรับราชาถือถ้วยนั่นเองนะคะทุกคนนี่คือความสุขของคุณคุณเป็นคนที่มีวางเกมไว้วางเกมชีวิตแล้วก็เขียนเกมชีวิตเขียนเป้าหมายของคุณความสำเร็จในชีวิตของคุณได้เกิดขึ้นแล้วสำหรับนะคะราชาถือถ้วยคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภหรือราศีพฤษภทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะและที่สำคัญอย่าลืมถ้าเกิดปัญหาอุปสรรคไปลงทุนกับเพื่อนอย่าไปลงทุนนะคะแล้วก็ถวายนะคะ ทำบุญลงศพกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเท่านั้นพอค่ะต่อค่ะ โอ้ my god ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะอย่าร่วมลงทุนกับเพื่อนนะคะนี่คือถ้าคุณเป็นผู้ชายรวยรวยรวยเรือรวยรวยจากนะคะจากราชาถือถ้วยคุณมีประสบการณ์มากอยู่แล้วบางคนจะได้เดินทางทำธุรกิจค้าขายกับคนชาวต่างชาตินั่นเองนะคะบางคนผู้หญิงบางคนอาจจะได้แต่งงานกับคนชาวต่างชาติที่มีอายุมากแล้วแต่ผู้ชายที่มีอายุมากเนี่ยธุรกิจการงานของเขามีความเสถียรมีความมั่นคงอยู่แล้วนั่นเองนะคะสำหรับผู้หญิงนะคะแต่คุณไปเจอเขาคุณก็มีแต่รวยกับรวยนั่นเองนะคะนี่คือความสุขของคุณโอกาสของคุณไม่ว่าธุรกิจการงานอะไรคุณก็ประสบความสำเร็จแต่ขออย่างเดียวอย่าเพิ่งไปลงทุนกับเพื่อนเท่านั้นพอค่ะต่อค่ะ ทุกคน โอ้นี่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนับจากนี้เป็นโอกาสวาสนาของคนที่เกิดลัคนาพฤษภ คุณเตรียมตัวเฉลิมฉลองธุรกิจการงานที่คุณวางแผนไว้คุณอยากให้ประสบความสำเร็จไหมคะคุณก็จะได้ประสบความสำเร็จตามที่คุณปรารถนาทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จรายได้เติบโตเป็นกอบเป็นกำนะคะแต่ว่าเมื่อมีรายได้มานะคะรายจ่ายก็ต้องมีผู้แต่คุณจะมีผู้ใหญ่ support ผู้ใหญ่ที่ใหญ่กว่าคุณมากอีกนั่นเองนะคะจะมีผู้ใหญ่คอย support คุณอีกถ้าคุณเจอปัญหานะคะแต่หลีกเลี่ยงธุรกิจกับเพื่อนเท่านั้นเองนะช่วงเวลานี้นั่นเองนะคะเวลาทะเลาะกันมันจะมองหน้ากันไม่ติดนั่นเองนะคะทุกคนต่อค่ะ 10 ดาบมันจบแล้วค่ะปัญหาอุปสรรคของคุณนะคะเหมือนคุณตอนนี้คุณเข้าใจเจตนารมณ์นะคะช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านของคุณปัญหาอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่าง10 ดาบคุณเคยเจอมาแล้วกว่าคุณจะเป็นราชาถือถ้วยกว่าคุณจะเป็น The Emperor ปัญหาแค่นี้จิบๆค่ะคุณจะบอกว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้วคุณลุกขึ้นให้เร็วบางทีคุณก็แกล้งทำว่าเอ้ยเหนื่อยแค่นอนพักนิดนึงสัก5หรือ10นาทีเห็นไหมคะทำไมคนจีนเขาถึงพัก30นาทีช่วงเที่ยงพักเบรกให้สมองของเขาปลอดโปร่งนั่นเองนะคะต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณหลอกล่อผู้อื่นให้ตายใจเหมือน10ดาบที่คุณรู้สึกว่าเอ้ยพักก่อนก็ได้ถ้ามันหนักถ้ามันเหนื่อยเราก็พักก่อนพักเพื่อเริ่มต้นใหม่เพื่อประสบความสำเร็จ10ดาบเพื่อก้าวเป็นนะคะกว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้คุณก็ต้องล้มลุกคลุกคลานเจอสิงสาราสัตว์ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแต่คุณก็ลุกขึ้นสู้คุณอย่าลืมนะคะคุณกำดาบอยู่1ดาบนั่นเองนะคะทุกคนนี่แหละค่ะแม้คุณจะมี1ดาบนะคะคุณก็แกล้งว่าคุณไม่เป็นอะไรนั่นเองนะคะนี่ค่ะเล่ห์เหลี่ยมของคุณลุกขึ้นให้เร็วล้มแล้วลุกขึ้นให้เร็วแล้วคุณจะประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างต่อค่ะ ทุกคน ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมันจบแล้วค่ะอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนับปีนี้เราบอกแล้วไงคะว่าปี 2025 คุณคือโนหนึ่งราศีพฤษภยังไงแม้ว่าคุณจะเจอช่วงนี้คุณอาจจะเจออุปสรรคปัญหาอยู่แต่มันกำลังจะจบลงให้คุณก้าวไปข้างหน้าโฟกัสที่เป้าหมายของคุณเท่านั้นเองเมื่อคุณโฟกัสที่เป้าหมายความสุขความอุดมสมบูรณ์แล้วคุณจะเจอคู่ที่ใช่ นะคะแล้วคุณจะเจอคู่ที่ใช่คู่ที่เหมาะสมและคู่ควรสำหรับคุณความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณแล้วค่ะนะคะแล้วคุณจะเจอคู่ที่ใช่ทำไมถึงบอกว่าเจอคู่ที่ใช่คุณดูดีค่ะนี่ค่ะนะคะความรักครั้งใหม่นะคะแต่ถ้าคุณไม่เจอความรักครั้งใหม่ก็เป็นรักเดิมนั่นแหละค่ะแต่ครอบครัวคุณจะกลับมามีความสุขแล้วมั่งคั่งร่ำรวยไม่มีสถานะคำว่าขาดแคลนไม่มีสถานะคำว่าติดหนี้มีแต่ให้คนมายืมแต่ไม่ต้องให้ใครมายืมนะคะนี่คือความสำเร็จของคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภนั่นเองนะคะความสำเร็จของคุณเกิดขึ้นแล้วค่ะมันจบปัญหาทุกสิ่งเจาะค่ะ โอเคนะคะ ระวังเรื่องอารมณ์นะคะระวังเรื่องอารมณ์ตอนนี้เจ้ากรรมนายเวรกำลังจะมาปลดปล่อยคุณแต่ให้คุณเรื่องสภาวะอารมณ์เย็นได้รอได้นะคะรู้จังหวะชีวิตเพราะอีกไม่นานเป้าหมายชีวิตของคุณมันสูงยิ่งกว่าใครๆไม่มีใครเทียบได้คุณดูดิคะราชาไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคุณเห็นไหมคะนี่คือสัญลักษณ์ของคนที่เกิดราศีพฤษภคุณคือโนหนึ่งในปี 2025 นั่นเองนะคะตลอด 12 ปีนี้นะคะเป็นโอกาสนะคะในรอบ 12 ปีที่คุณจะได้รับโอกาสนี้ต่อค่ะ งานหนักแม้งานหนัก แน่นอนงานคุณอาจจะหนักบ้างอะไรบ้าง ให้แบ่งคนให้รู้หน้าที่ในการจัดงาน ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ คุณลองนะคะ ลองเรียกคนมาดูดิ มาใช้ดูดินะคะ ให้เขาแสดงความสามารถแสดงความวิสัยทัศน์ เมื่อเขาแสดงความวิสัยทัศน์แล้ว คุณจะรู้ว่า อ๋อ คนนี้ควรเหมาะกับงานอย่างนี้ คนนี้ควรใช้ไปงานแบบนี้ นั่นแหละค่ะ งานของคุณจะไม่หนัก ถ้าคุณใช้งานคนเป็น นั่นเองนะคะ วางคนให้ถูกกับงาน Extra Work Extra Money นั่นเองต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ มันจบแล้วค่ะนะคะ สิ่งไหนที่เป็นเรื่องหลายๆ จัดเม้นคำอธิษฐานขอพรของคุณกำลังจะสำเร็จ นี่คือจัดเม้นคุณได้หลุดพ้นจากนะคะ จากกระทะทองแดงแล้วค่ะสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภนะคะ ไฟสุมซวงวิบากกรรมของคุณได้จบแล้ว ไม่ว่าปัญหาอะไรจัดเม้นนะคะ จัดเม้นคือสิ่งที่คุณปรารถนาวิบากกรรมได้จบลงแล้ว สวรรค์ส่งดึงคุณออกมาจากนะคะ หลุมดำหรือว่านะคะกระทะทองแดงเรียบร้อยแล้ว นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณได้พัฒนาคุณออกจากนะคะ คุณออกจากหลุมกระทะทองแดงหรือหลุมดำแล้ว แล้วก็คุณได้พัฒนาออกมาพัฒนาตัวเอง บางคนได้ออกมาเป็นเจ้าของธุรกิจตัวเองเลยนะคะเนี่ยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ คือราศีพฤษภนั่นเองนะคะ พัฒนาตัวเองก้าวไปสู่จุดหมายปลายทางที่คุณอยากจะได้ ที่คุณอยากจะฝันให้คุณเป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นมหาราณี คุณก็ต้องออกก้าวไปสู่ก้าวใหม่ๆ จุดใหม่ๆ นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ นั่ง อย่าลืมนะคะ เมื่อคุณมีความอ่อมความยมให้คุณนั่งสมาธิเข้าใจตัวเองให้มากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะคลี่คลายได้นั่นเองนะคะ นี่คือการนั่งสมาธิบางสิ่งบางอย่างถ้ามันไม่ได้ดังใจ ก็ขอให้รอให้เป็นเย็นให้พอนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเย็นให้พอรอให้เป็นเข้าใจจังหวะชีวิต แล้วโอกาสจะเข้ามาหาคุณแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัว ในเรื่องการงานคุณอาจจะเจอปัญหางานหนัก แต่งานนั้นเมื่อคุณวางคนให้ถูกกับงาน หรือคุณจัดการ ระบบการงานของคุณได้แล้ว การงานของคุณนับจากนี้จะประสบแต่ความสำเร็จจะราบรื่นเหมือนคุณวางโครงสร้างนะคะ โครงสร้างชีวิต โครงสร้างขององค์กรคุณใหม่นั่นเองนะคะ คุณจะไม่ทำงานหนักอีกแล้ว คุณจะมีเวลาพักผ่อนนะคะ รีแลกซ์อยากไปเที่ยวไหน คุณก็จะได้ไป เพราะคุณได้วางระบบจัดการทางด้านการงาน การเงินของคุณเรียบร้อยแล้วนั่นเองต่อค่ะ3ดาบนะคะ ถ้าเป็นเรื่องหัวใจไม่ต้องค่ะ คุณจะมีคนมาบอกรัก ความสุขของคุณจะกลับมาอีกครั้ง 3 ดาบก็แค่ 3 ดาบ มันจบแล้วค่ะ มันไม่มีอะไรหนักกว่า 10 ดาบแล้วนะคะ ถ้าเป็นเรื่องความรักนะคะ คุณเตรียมตัวรับรักครั้งใหม่ได้เลยค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเราบอกแล้วไงว่า3ดาบก็3ดาบไปอย่าไปโฟกัสให้โฟกัสที่สิ่งที่มีคุณค่าสิ่งมันทำให้คุณมีเงินมีเงินเป็นกอบเป็นกำก็คือการงานใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆความสุขครั้งใหม่โฟกัสที่ความสุขอย่าไปโฟกัสที่ความทุกข์นะคะถ้าคุณโฟกัสที่ความทุกข์ความทุกข์ก็จะใหญ่ขึ้นเป็นเท่าตัวแต่ถ้าคุณโฟกัสที่ความสุขความสุขก็จะใหญ่เป็นเท่าตัวจนความทุกข์ไม่สามารถมาทำร้ายคุณได้เหมือนแม่หมออ่านคลิปไปแล้วนะคะแต่ว่าแม่หมอเผลอไปลบนะคะกำลังจะไปตัดนะคะใส่ชื่อใส่อะไรเข้าไปกลายเป็นว่าลบ คลิปหายไม่รู้เราลบทิ้งตรงไหนหรืออะไรยังไงนะคะเราก็มาอ่านใหม่เราก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะไม่ต้องไปวนมันไม่สามารถกู้คืนมาได้เราก็ปล่อยวางเท่านั้นเองชีวิตคนเราก็แค่นี้นั่นเองค่ะต่อไปค่ะนี่คือสิ่งใหม่ๆที่คุณจะได้รับงานใหม่ความรักครั้งใหม่ ธุรกิจการงานความสำเร็จที่สุดในชีวิตของคุณสำหรับคนที่เกิด ลัคนาราศีพฤษภนั่นเองต่อค่ะ ทุกคนเข้าใจศึกษานะคะเข้าใจศึกษาแล้วคุณจะเจอครูครูบาอาจารย์คุณออกเดินทางครั้งนี้คุณจะเจอครูครูบาอาจารย์ที่เชี่ยวชาญและเวลาคุณลงมือทำอะไรให้คุณลงมือทำเองแล้วให้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญไม่ใช่ลงมือทำแบบฉาบฉวยเท่านั้นอะไรที่คุณได้ลงมือทำแล้วให้คุณลงมือทำแบบจริงจังและผลกำไรจะออกมาเป็นรูปธรรมที่งดงามไม่ใช่แค่นามธรรมนั่นเองนะคะเป็นอะไรที่จับต้องได้แล้วชื่อเสียงเงินทองจะเข้ามาหาคุณเหมือนอีลอน มัสก์ที่เขาสร้าง SpaceX หรือเขาสร้างนะคะเทสลานะคะ SpaceX ก็ตามนั่นเองนะคะต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่ค่ะนี่คืออะไรคะนี่คือความสุขครั้งใหม่ Page of นะคะ Page of Wands นะคะธุรกิจงานใหม่นับจากนี้เมื่อคุณได้รู้และเรียนรู้ศึกษาเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วคุณก็จะได้รับแต่ความสุขนั่นเองต่อค่ะ คุณจะได้เดินออกมาจากความขาดแคลนคุณมีความขาดแคลนแล้วคะคุณโฟกัสที่เป้าหมายเลยค่ะคุณไม่มีทางขาดแคลนแน่นอนค่ะเพราะตัวตนของคุณคุณคือลา The Emperor และ The Empress โทษค่ะโทษค่ะโทษค่ะนะคะคุณคือ The Emperor และ The Empress คุณไม่มีทางขาดแคลนแน่นอนค่ะเพราะคุณได้เดินออกมาจากอุปสรรคปัญหานะคะอุปสรรคมีไว้ให้เราตอบโจทย์ไม่ใช่ให้มีเราเดินหนีแต่เราได้รู้โจทย์นั้นแล้วเราจะทำยังไงเราก็หางานใหม่เราก็สร้างผลงานใหม่ๆให้กับตัวเองนั่นเองค่ะต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ 5เหรียญออกมาให้คุณได้จดจำว่าที่ผ่านมาคุณก็เคยเจอ5เหรียญนะคะคุณให้จำ5เหรียญไว้เป็นบทเรียนคุณได้เดินออกมาจากความขาดแคลนแล้วนับจากนี้ธุรกิจงานใหม่ๆสิ่งใหม่ๆนำทักษะวิชาของคุณที่ภูมิความรู้ของคุณนะคะนำมาใช้แล้วธุรกิจใหม่ของคุณจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวกระโดดไปสู่แห่งยุคเวอร์ชัน2025ก้าวไปสู่แห่งเจ้าของธุรกิจอาณาจักรที่เป็นของคุณ คุณเป็นลูกน้องใครไม่ได้หรอกค่ะ เพราะขึ้น The Emperor และ The Empress แต่ถ้าคุณเป็นลูกน้องคนอื่นนะ คุณก็อยู่ในระดับหัวหน้านั่นเองค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณจะกลัวอะไรเล่ามีแต่ความสุขจะเข้ามาหาคุณนับจากนี้สำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภจะมีคนมายื่นโอกาสดีๆทางด้านการงานการเงินความรักความสำเร็จให้คุณ5เหรียญก็คือ5บาทเท่านั้นจบค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณจะกลัวอะไรเล่า5เหรียญก็คือ5บาทนี่คือนะคะ Knight of Pentacles 9เหรียญนั่นเองความอุดมสมบูรณ์การงานความมั่งคั่งร่ำรวยการเป็นเศรษฐีถ้าคุณไม่อยากมีหลักคุณก็เป็นเศรษฐีย่อยๆนั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนาที่จะขายบ้านขายที่ดินขายอสังหาริมทรัพย์หรือขายอะไรก็ตามคุณจะประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าคุณมั่งคั่งร่ำรวยอยู่แล้วเป็นทั้งราชินี The Empress และ The Emperor แล้วราชินีถือเหรียญนั่นเองนะคะและก็ราชาถือถ้วยคุณมีราชาถือไม้เท้าคุณมีทักษะความสามารถเหลือล้นนะคะเป็นโนหนึ่งนั่นเองค่ะวันนี้นะคะแม่หมอไปแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ